นะครับ อันนี้สำหรับเครื่อง Aeros นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัว ตั้งโต๊ะนะครับ แล้วก็จะมีตัวคอนะครับ แล้วก็นี่คือจะเป็นตัวหัวอ่านนะครับ ซึ่งหัวอ่านนี้นะครับ ก็จะมีตัวทัชสกรีนตัวนี้นะครับ เราสามารถนะครับกด นะครับ ก็จะมีปุ่มมี ต่างๆนะครับ ที่เราเอาไปใช้ในการ operate ตัวเครื่องนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นกล่องสำหรับการ calibrate นะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้นะครับ การวางนะครับเขาจะต้องเอาตัวนี้นะครับ มันจะมีแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ไปใส่ในจุดที่ ปุ๊บมันจะดึงกันเองเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็กที่ล็อกอยู่ไว้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเวลาที่ calibrate นะครับ เราก็จะมีการกดปุ่มนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะสอนวิธี calibrate อีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวนี้นะครับ เราก็จะมีทั้งแผ่นขาว นะครับ แล้วก็มี black card นะครับ ซึ่งแผ่นขาวนะครับก็จะเป็นตัว instrument standard ตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่า x y z อยู่ที่หลังแผ่น นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว black card นะครับ black card ก็ ข้างหลังเขาจะเขียนเลยครับ black card standard นะครับของ Aeros รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นเขียวหรือว่าแผ่น diagnostic tile นะครับ ตัวนี้นะครับ diagnostic check tile นะครับ ก็จะมีค่า x y z อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งทั้งแผ่นขาวแผ่นเขียวนะครับเขาก็จะมีการ calibrate เครื่องได้นะครับ มีการเช็คเรื่องของความแม่นยำของเครื่องได้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ จะมีลักษณะของการ มีตัวถาดนะครับ ซึ่งเป็นถาดมาตรฐานของตัวเครื่องมาให้เลยนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็ก อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้วนะครับ แล้วก็ถาดใหญ่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 12 นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ประกอบของตัวเครื่อง Aeros ครับ โอเคครับ อันนี้เป็นกล่องสำหรับการ calibration นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องที่เอาไว้ใช้ติดกับตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีแม่เหล็กในการดึงระหว่างตัวหัวอ่าน calibrate กับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัว calibrate นะครับ ก็จะมีตัวแผ่นขาวตัวนี้นะครับ เป็น instrument standard ตัวนี้นะครับ ก็มีค่า x y z อยู่หลังแผ่นนะครับ อันนี้เป็น black card นะครับ black card ก็จะเขียนไว้ว่าเป็น black card standard นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแผ่นเขียวนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นตัว diagnostic check tile นะครับ ซึ่งจะมีค่าสีนะครับ x y z อยู่ที่หลังแผ่นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีแล้วก็จะมีใบ cer ของตัวทั้งสองแผ่นนี้นะครับ เราจะมีประกอบกับตัวเครื่องตลอดนะครับ